หลังจากที่เราไหว้หลวงปู่ทวดแล้วเนาะค่ะ เราก็จะขึ้นมาเบิ่งพระนาคปกเนาะค่ะ วิวได้สุดสุดเลยจ้าตรงนี้ แล้วก็เป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับในย่านนี้แล้วค่ะ สำหรับผู้ใดที่ยังบ่มานะคะ ขอบอกได้เลยค่ะว่าวิวดีสุดสุดเลยจ้า ไปกันต่อค่ะ เราก็จะย่างลงข้างล่างเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะเนาะ ไปชมบรรยากาศข้างล่างบ้างค่ะ บรรยากาศ ณ ตอนนี้เวลานี้เนาะค่ะ เวลาสี่โมงแลงนี่ดีมากมากเลยค่ะบรรยากาศ
ลงข้างล่างไหม
วิวก็สวยค่ะ
ลงไปเลยจ้ะ
สำหรับคนที่ชอบเซลฟีเนาะค่ะ
ทางไหนก็ได้
หรือว่าคนที่ชอบเช็กอินเนาะค่ะ แนะนำเลยค่ะตรงนี้
มันลงฝั่งนี้ไม่ได้
สวยสุดค่ะ
นี่ มาทางนี้
วัดนี้จะมีเอกลักษณ์ตรงที่ว่า เพิ่นจะบ่ตัดต้นไม้จักต้นเนาะค่ะ เพิ่นจะยกพื้นให้สูงขึ้นเนาะค่ะ ให้มันนี่กับต้นไม้เนาะค่ะ แมตช์กับต้นไม้ แล้วก็จะเฮ็ดให้ต้นไม้เนาะค่ะ มีชีวิตชีวาหลายขึ้นเนาะค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นมุมของน้ำตกเนาะค่ะ เราจะได้ยินเสียงน้ำตกกัน เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งจ้ะพี่น้อง เป็นวัดที่แบบจัดได้ลงตัวมากค่ะ สำหรับผู้ที่อยากเข้ามาชมมาเที่ยวเนาะค่ะ หรือว่าเช็กอิน หรือว่าเซลฟีเนาะค่ะ ขอแนะนำเลยค่ะ อีกวัดหนึ่งที่สวยค่ะ มาแล้วไม่เสียใจแน่นอนค่ะ
เรามหาชน
ทางนี้ก็จะเป็นหินสลักเนาะค่ะ เป็นการแกะสลักหินเนาะค่ะ เป็นรูปหลายรูปเนาะค่ะ อยู่นี่ ซึ่ง อ่า เป็นงานที่ประณีตมากค่ะ ตรงที่เรามองไปนั้นก็จะเป็นสลักหินคือกันเนาะค่ะ เป็นรูปสลักหินพระไว้เนาะค่ะเนาะ เราสังเกตเบิ่งดีดีเนาะพี่น้อง เราก็จะเห็นว่าต้นไม้บ่มีการตัดจักต้นเนาะค่ะ มีแต่เอามาเพิ่มใส่เนาะค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็นจุดไฮไลต์ของเราที่นานาอยากให้ทุกท่านได้เห็นเนาะค่ะ คือตรงนี้นะเพิ่นจะปลูกดอกไม้ไว้หลายหลายชนิดเนาะค่ะ แล้วก็สีสวยสดมากค่ะ เป็นจุดเช็กอินหรือว่าจุดเซลฟีจุดหนึ่งเนาะค่ะ ที่ไผหลายหลายคนคือต้องมาอะค่ะ และข้างบนนี้เพิ่นก็ยังมีร้านกาแฟร้านอาหารเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดที่อยากจะมานั่งจิบกาแฟชิลชิลเนาะค่ะ หรือว่ากินอาหารข้างบนได้เลยค่ะ นานาจะพาเดินไปชมวิวตรงนี้จ้ะ โอ้โฮ สวยค่ะ สวยมากค่ะทุกคน ขอบอก สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน